วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ 71 พรรษา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เวลา 8:30 น.ของวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 นายสุรชัย ศรีบุปผา ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 71 พรรษา 28 กรกฎาคม 2566 อย่างสมพระเกียรติ ณ หอประชุมอาคารอเนกประสงค์วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีเพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แสดงความจงรักภักดี ถวายเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สำคัญเป็นโอกาสอันดีที่คณะผู้บริหาร ตัวแทนครู อาจารย์ บุคลากร นักเรียน นักศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี จะได้ร่วมกันสืบทอดศิลปะวัฒนธรรม อีกทั้งเป็นการปลุกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ สืบสานศิลปะวัฒนธรรม อันเป็นมรดกประจำชาติ ให้ธำรงยั่งยืนสืบไป การจัดกิจกรรมครั้งนี้ประกอบด้วยการร่วมกันลงนามถวายพระพรชัยมงคล พิธีถวายพระพรชัยมงคล และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ พิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2566 การแสดงรำถวายพระพรชัยมงคล การแสดงประกอบเพลงองค์กษัตรามหาวชิราลงกรณ์และการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
นะครับ 5 6 7 8 9 10 เรียบร้อยครับ